สวัสดีพี่น้องจ๋า พี่น้องพี่น้องป้าป้าเขาป้า หลังจากที่บ่ได้ไปป่าหลายมื้อแล้วพี่น้องคิดฮอดป่าแห้ง หลังจากที่ว่าพาพี่หานไปหาหมอเนาะบัดนี้วันอาทิตย์พี่น้องสุขสันต์วันอาทิตย์เด้อพาพี่หานข่อยสิพาไปหรือว่าเราสิพาข่อยไป <laughs> เขาป่าพี่น้องไปจอบมุงว่าสิได้หยังสิมานบ่เฮ้ยพี่หาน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  <laughs> ไปพี่น้อง พี่น้องจ้าดอกแรกแหกหมานเห็ดเพิงเหลืองพี่น้องจ้าดอกแรกแหกหมานมันหมานเด้อค่ะมือนี้มันหมานเด้อพี่น้องเอ้ยเบิงจักออกตะเหิงพี่น้อง เบิงนี้ก็ให้หมูเจ้าเบิงพี่น้องจ้าหน้าแห้งๆจ้าเห็ดเพิงได้อพี่น้อง มันถึกแดดมันเลยหน้าแห้งเบิงนี่ โอ้ยจังสั่นดัวพาเจ้าพี่หานไปหาหมอบ่ได้เข้าป่าเฮ็ดเพิงเฒ่าทีมบ่ท่าข่อยซ้ำโอ้วีพ่อตาวิซาเออพี่หานพ่อบักหลายโทเวียวและดอกหนึ่ง
Partout, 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 partout.
เออเต็มอยู่พี่น้องเต็มเลย
Celui-là, il est bon, je pense.
แวะ
Celui-là, il est bon. Tiens, il y a celui-là, regarde s'il veut.
ผู้พี่หานได้ดอกหนึ่งวิชวเบียง
Et regarde si tu veux, s'il n'y a pas trop de vert.
แวะ
Il y en a partout les trop vieux comme ça.
พี่น้อง โอ้ย มันออกข่อยบ่ได้มาเนาะข่อยไปเจาะป่าอื่นเนาะข่อยบ่ฮู้ว่ามันออกกระถึงบ่ได้เข้าป่าพาพี่หานไปหาหมอเนาะเบิ่งนี่พี่น้องป้าไปเลโบ
Il est beau.
ชิรีแต่วิซา
Il y en a plein.
ว่า งามบ่พี่น้องมีปักหลาย <laughs> โอ้พี่หานข่อยบ่ได้ถือตาได้อพี่น้องข่อยจัดการเองมื้อนี้ข่อยจัดการเองหมดขับรถพี่น้องเบิ่งนี้ เอาได้บ่โอ้ย พี่น้องมึงเฒ่าเพิงดำได้พี่น้องจ๋าเฒ่าแล้ว เธอเบิ้งดอกนี่เบิ้งโอ้ยเอาอันนี้อีเหลียงพี่น้องอันนี้อีเหลียงเอาได้อยู่นี่เอาได้อยู่เนาะพวกเจ้าว่าบ่แกงอยู่โอเคเอาเนาะพี่น้องฟังอยู่เอา โอ้ยเฒ่าเบิดพี่น้องเฒ่าบ่ทาคอยแหม่ไอ้บ่นี่พี่น้องมาเบิ้งเอาได้บ่โอ้ยเอาบ่ได้ดอกพี่น้องเอาอยู่แหละโอ้ยปล่อยให้แมงลินหมากินซะเนาะพวกเจ้าว่าบ่เบิ่งนี่แมงลินหมานี่พี่น้องดอกหนึ่งเอาบ่ได้ดอกคอยว่าเฒ่าแล้ว โอ้ยเฒ่าจะปางหึงแสดงมามางวนน่ะมันออกน้ำกรดเนาะพี่น้องมีแต่เฒ่า
Ouais, c'en est tout.
ๆเห็นบ่พี่น้องต้องข้ามคลองไปเด้ลักข้ามคลองพี่น้องลักข้ามคลองลักข้ามประเทศ โอ้ยหัวสักซะเนาะข่อยเอ้ยหัวดำพี่น้องหัวดำพี่หานเราเป็นคนเห็น แต่ข่อยเป็นคนลักข้ามคลอง นี่ นี่พี่น้องจ๋า โอ๊ย ตาฮักแท้ อุ้ย คืออ่อนหมูมับ โห พี่น้องได้แต่หัว ถือกิน เธอมีหนอนน่ะ เห็ดน้ำหมากพี่น้องจ๋า เห็ดน้ำหมากนี่แซ่บอีหลีเด้ งวดนั้นข่อยเอาไปได้ไปฝากหมู่ งวดนี้อยากได้หลายๆ มันสิออกให้ข่อยบ่พี่น้อง เบิ่ง แมงอันลิ้นหมากิน เบิ่งเขาตัดป่าพี่น้อง เขาตัดป่าเต็มอยู่ ฟืนหลายแท้ ฝนตกแดดออกพี่น้อง มื้อเช้าฝนตกว่าสิบ่ได้เข้าป่าแล้ว เห็ดน้ำหมาก เบิ่งแมงลิ้นหมาเห็นบ่พี่น้อง อันบัดนี้อันสิเว้าฟังพี่น้อง อันข่อยเอากระเป๋าออกมา ข่อยพอแต่มาฮอดป่าแล้วข่อยว่า อันกระเป๋าข่อยคือเป็นสีเบาๆ นะ บาดนี้บัดมาเบิ่งพี่น้องเอ้ย ลืมใบขับขี่ ลืมกระเป๋า ลืมบัตรประชาชนฝรั่ง บัดทีนี้เอาหยังยัดเต็มกระเป๋าพี่น้อง เทิง <laughs> ไม้กันสั่น ขาตั้งกล้อง <laughs> จะไปหาเห็ดจักเทื่อเด้อพี่น้องแนวนี้ <laughs> เอาอีหยังใจคิดนำมาสิเฮ็ดวิดีโอ พี่น้องเอ้ย เอาขาตั้งกล้อง แล้วก็ไม้กันสั่นยัดเต็มกระเป๋าหมอกกอก ข่อยว่าขาดหยังจักอย่าง ขับรถมาก็อำลำอำลำอยู่พี่น้อง เซาๆ เด้อบาดเนี่ย ขั้นแรกต้องใบขับขี่กระเป๋า เพราะว่าใส่กระเป๋าพายเป้เนาะพี่น้อง ต้องเปลี่ยนสูตรเด้อบาดนี้ เอาใบขับขี่เปลี่ยนยัดใส่กระเป๋าไว้เลย ของสำคัญน่ะ บัดนี้ของสำคัญของข่อยมันขาตั้งกล้อง จะเฮ็ดวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งบัดนี้ ไม้กันสั่นบัดนี้ ต้องเปลี่ยนสไตล์ เห็ดตอพี่น้อง จักเห็ดอีหยังดอก บ่ฮู้จัก ข่อยเอามาให้เบิ่งซื่อๆ เด้อพี่น้อง บ่แม่นเห็ดเขาคอนสนเด้ เห็ดตอ เหลืองอุยหุย พี่น้องเอ้ย วังหัน วังนี้กำลังสิออก วังหันนั่น บ่มีลม ต้นไม้เข้มข้ามใส่ข่อยอีกแล้ว พี่น้อง ดีนะ มีพี่หานมานำนะพี่น้อง คันซั่นข่อยแล่นออกจากป่าแท้ๆ เห็ดนาแลพี่น้อง ต้องเบิ่งดีๆ เด้อ เห็ดนาแลนี่ เฮาปีนจังซี่ ถ้าบ่มีวงแหวนเอาได้ เป็นเห็ดนาแลเด้อพี่น้อง เบิ่งดีๆ เพราะว่าในบางครั้งนาเป็นจังซี่ แต่ว่าเป็นวงแหวน อันนี้เอาบ่ได้เด้อ เบี้ยเด้อพี่น้อง เบี้ย เบี้ย อันนี้เอาได้นาแล พี่น้อง องถากใหญ่ ใหญ่คักแน่ๆ เออ หากินเห็ดคนเด้อนี่พี่น้อง เห็ดถ่านพี่น้อง แกงผสม เห็ดถ่านเด้อค่ะเด้อ เห็ดถ่านกินได้ค่ะพี่น้อง กินได้ กินได้ คือบ้านเฮาเลย แมงลิ้นหมาหลายหลายพี่น้อง อันนี้พันธุ์น้อยเนาะ เห็ดถ่าน ต้องหน้าหนาวพี่น้อง หน้าหนาว อากาศหน้าหนาวมันสมบูรณ์เนาะ อันนี้เอาได้บ่ อันนี้มุน อันนี้เฒ่าแล้วออกตะเหิงบุพี่น้อง นี่ทานเฒ่าดำปื้อๆ คนเด้อพี่น้อง เพิ่นจูงให้เลี้ยวมาทางนี้พี่น้อง ตู้หมุอยู่ เห็ดหน้าฮ้อนพี่น้อง แซ่บเลยเต เห็ดหน้าร้อน ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ งามๆ บ่ถือกินเนาะ ดอกนี้ ดีใจ ดีใจ ไปเรื่อยๆ พี่น้อง หาเดินข่อยพี่น้อง แล้วพอเห็ดเผิ้งหวาน เอิ้นข่อย แล้วบ่ได้ก้มเก็บเด้อ งวดนี้พี่น้อง แล้วให้ข่อยเก็บ น่า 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 เอิ้นแล้วพ่อ โอ้ย หมาน ใส่ล่ะ อยู่ใส่ล่ะ เออ ป้าด ดอกบ่ใหญ่พี่น้อง พวกเจ้าเห็นบ่ เจินเหินอยู่ โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อ เจ้าที่เจ้าทางเด้อ เฮ็ดให้เลี้ยวมาทางนี้ นี่พี่น้อง พ้อดอกบ่ใหญ่ เป็นจังใด เอาได้บ่ ดูโสมหน้าเธอสิจ๊ะ ใส่เบิ่ง อุ๊บ รวยลาย โอ้ พี่น้อง รวยลาย งาม
Il est beau.
Il est très beau, chéri. พี่หานแล้วถามว่างามบ่ พะนะ งามเนาะ ส่ำนี่บ่งาม ส่ำใดสิงาม พวกเจ้าว่าบ่พี่น้อง ใจอีกหม่องหนึ่งอะ ลีอู chéri
Les verdoyantes à 10 mètres devant.
เออ
Très belle.
แล้วไปพ้อนั่นพะนะพี่น้อง พ้อเห็ดไข่ติ คือเห็ดนั่นแหละ ใส่พ้อ
10 mètres devant, je suis en train de marcher en arrière. Ouais.
Oui, fais le tour par là peut-être.
Par là, peut-être.
เออ โอ้ย ดีใจ ใส่ละพี่น้อง แล้วว่า เอ้ย เห็ดนาแล หรือว่าเห็ดไข่ นี่พี่น้อง ย่างแซ่บเลย อุ้ย เห็ดไข่ใหญ่ ว้าว ป้าป้า chéri งามแท้ พ้อเห็ดไข่ใหญ่พี่น้องเอ้ย บานเติงเฮิง ปาด ถ้าฮ้อนๆ จังซี่พี่น้อง มัน อุ้ย แตกออกจากกัน เมืองพี่น้องมีฮอดจิ้งหรีด เอาจิ้งหรีดไปเลี้ยงอยู่บ้านพร้อมเนาะ ดมมึงก่อน หอม หางเจียเป็นน้ำดินได้พี่น้อง มันอาจจะบ่ได้หอมกลิ่นแฮงคือบ้านเฮา แต่ว่าดินเป็นน้ำดิน กลิ่นเห็ดนี่เป็นน้ำดินเด้อพี่น้อง พี่น้องจ๋า มาพ้อเห็ดตายเบี้ย อันนี้เห็ดตายเบี้ยของแท้เด้อพี่น้อง ออกคือออกตั้งหัวปีแท้บู แต่ก่อนน่ะออกหน้าหนาวพี่น้อง เห็ดตายเบี้ยจะคล้ายเห็ดระโงกเลย คนไทยกินแล้วตาย จากคน ข่าวมีหลายคน แล้วบัดนี้อย่าไปเชื่อว่าแมงกิน เฮากินได้ พวกเจ้าเบิ่งแมงลิ้นหมากิน เห็นบ่ แต่แมงลิ้นหมาบ่ตาย อันนี้ของแท้เลยพี่น้อง เห็ดเบื่อ ตายแอ่งแลงเลยนี่ บ่เหลือเลยคันกินนะ มีครอบครัวหนึ่งของฝรั่งเศสพี่น้อง เป็นครอบครัวหาเห็ดนี่แหละ บ่ตายแต่หมาพี่น้อง ห้าคนเกลี้ยงตับเลยกินเห็ดอันนี้แหละ เอามาให้พี่น้องเบิ่ง เว้าให้พี่น้องฟังเนาะ เบิ่งแล้วก็พิจารณาดีๆ ว่าคำเว้าที่ว่าแมงกินได้เฮาก็กินได้ มันบ่แม่นพี่น้อง แมงบ่ตายเด้ แมงตับไตไส้พุงบ่คือเฮาเนาะ จ๋า มาพ้อเห็ดละโงกพี่น้อง เห็ดละโงกเหลืองฝรั่งเศสพี่น้อง ครั้งที่สองเด้อพี่น้อง แต่ผัดมาอยู่ฝรั่งเศสพี่หารแล้วพ้อเห็ดละโงกออก อากาศจังซี่เห็ดละโงก พี่น้องมาเบิ่งนี่ ข่อยวางกระเป๋าถิ่มเลยพี่น้อง สิเมือบ้านแล้วเด้ ฝนตกแฮง ตอนนี้ฝนกำลังตก เบิ่งพี่น้อง ไข่เห็ดละโงก เห็ดละโงกเหลือง เห็ดละโงกฝรั่งเศส ชื่อว่า des oranges พี่น้อง des oranges คือเห็ดสีส้ม เบิ่งนี่พี่น้อง ไข่เห็ดละโงก หม่องนี้มีคนเคยเก็บอยู่หม่องนี้ ฝรั่งมาเก็บ พี่น้องจ๋า โอ้ย ดีใจ เบิ่งกะต่าข่อย พอได้ป่นมื้อนี้พี่น้อง ว่าสิเมือบ้าน เบิ่งกะต่า มื้อนี้เอากะต่าน้อยมา คือฮู้ว่าสิบ่หมานบุ แต่หมานขนาดเลยพี่น้อง ว่าพ้อเห็ดละโงก ตัวนี้ไข่เห็ดละโงก เทื่อที่สอง หม่องเก่าเคยพ้อน่ะ บ่ออกปีนี้ มาออกหม่องนี้ ฝรั่งเขาสิมาจอบประจำเลยพี่น้อง จอบเห็ดละโงก โอ้ย พี่หานยิ้มว่าซั่น ตรงนี้พี่น้อง เห็ดละโงก เฮ้ย งามขนาด เห็ดภูหวูอยู่ หมานหมานหมาน ขอบคุณหลายๆ เด้อ เจ้าที่เจ้าทาง พี่หานเป็นคนพ้อพี่น้อง พี่หานลาวมักเห็ดละโงก ลาวเอาไปทอด เบิ่งนี่ เบิ่งพี่หานพี่น้อง เปียกฝนเด้ เบิ่งมือลาว ลาวเอาไหน ลาวเอาถุงห่อมือลาว เห็นบ่ ใจรักขนาดว่าพี่น้อง <laughs> แล้วยิ้มปุยๆ แล้วดีใจ พี่หานดีใจ
Ouais, c'est très rare, hein, très très rare.
เออ หายาก ของหายากพะนะพี่หานว่า Vas-y chéri, tu ramasses.
Je fais le ramasse comment, je ramasse
Oh, c'est moi qui ramasse là.
Tiens, tu ramasses, tiens. Vérifie que c'est orange dessous, vérifie qu'il y a le
Ouais.
Ça, c'est les œufs, oui. Je pense que c'est les œufs parce que tu vois l'orange.
ลาวบอก <laughs> ข่อยบอกให้ลาวอัน ข่อยบอกให้ลาวเก็บพี่น้อง ลาวว่าเก็บจังใดพะนะ เบิ่งเด้อพี่น้อง ลาวบอกว่าตรวจดีๆ แมงลิ้นหมากิน นี่ เดี๋ยวข่อยสิงัดเด้อ โอ้ย ดีใจ
C'est incroyable. Vas-y, doucement, ouais, vas-y.
เออ แล้วเอาจังซี่ก็ได้ซั่น เห็นบ่ ผู้กำกับข่อยเฮ็ดค่อยๆ เด้อ เพิ่นน่ะของหายากนานนะพี่น้อง เห็ดละโงกของแท้ ป้าป้าสิได้บง
Oui, oui, je vois, elle est orange, oui.
ไว้
Elle est orange.
เออ ต้องเบิ่ง ตรวจเบิ่งว่าสีส้มของแท้ โอ้ย เห็ดละโงกฝรั่งเศส อ่ะ จังจะได้เฮ็ดถ่ายรูปพี่หานกันพี่น้อง พี่หาน พี่หานว่าเห็ดละโงก หนึ่ง
Avec la main comme ça.
<laughs> พี่น้องเบิ่ง ฝนตกแล้ว <laughs> หนึ่ง สอง สาม un deux trois โอ้ย พี่หานดีใจ อะไร approche un deux trois โอ้ย พี่หานดีใจหลายพี่น้อง
Oh là là, comme que c'est beau.
หน่วย ได้ยินบ่
Ah, c'est génial.
ชิญญานพี่น้อง คักหลาย คักหลายพุ่นน่ะ ไข่ เอาไข่บ่ เอามาเลยเซอ
Mais si t'es sûr que c'est ça, prends-les. Là, c'est l'orange, donc je le crois que c'est un œuf.
Ouais, je le crois aussi. แล้วพี่น้องพวกเจ้าว่าของแท้ล่ะ ไข่นี่มันสีส้มนี่ เห็นบ่ นี่ นี่ไข่สีส้ม
Vérifie que t'as bien le truc orange dessous, hein.
เออ แล้วว่าตรวจดีๆ
Sinon, laisse-les pousser, tu viens les chercher demain.
บ่ บ่ปล่อยดอก Tu laisses après ว่าอย่างนั้น แล้วย่านมันถือของปลอม Il faut vérifier.
Il faut vérifier par contre.
Ouais.
Prends-le, prends-le, tu le vérifieras à la maison.
เดี๋ยว Tu vois, chérie?
Dis donc, hein.
เอ้ย
Oh là là.
เห็นพี่น้อง คันผู้ใดพ้อจั่งซี้ต้องตรวจเด้อพี่น้อง ต้องตีเบิ่งจั่งซี้ ถ้าเป็นสี นี่สีส้ม เห็ดละโงกของแท้ โอ้ย แล้วดีใจหลายพ่อ โอ้ ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเด้อค่ะเด้อ หาของหายากพี่น้อง แต่มาอยู่ Papa, combien de fois t'as trouvé ça?
Deuxième fois que je le trouve.
แม่น แต่พัดเกิดแล้วของตาพ่อพี่น้อง แล้วดีใจแล้วยิ้มปุยๆ นี่พี่น้อง ของแท้ล่ะพ่อ โอ้ มีฮอดไข่น้อยพี่น้อง ตรวจตาดีๆ พี่น้อง ถ้าเป็นสีส้ม เฮาตีออกจั่งซี้เนาะ เฮาแกะออกจั่งซี้เนาะ นี่ถ้าเป็นสีส้มเห็ดละโงกเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยู่ฝรั่งเศส หาเบิ่งดีๆ เด้อพี่น้อง แต่เมืองไทยบ่ได้บอกเพิ่นหรอก เพราะว่าเมืองไทยเพิ่นฮู้ เห็ดละโงกเป็นจั่งใดเนาะ แต่ฝรั่งเศสหายาก อันนี้ข่อยสิปล่อยไว้นี่นะพ่อ On laisse บ่ให้ซูนแม่นบ่ Les bébés.
Oui, oui, laisse, laisse.
เอ๊ะ บ่ให้ซูนแม่นบ่พี่น้อง เอาปิดไว้ เอ้ย เบิ่ง ลิมาก็มากินคือเก่า โอ้ย ดีใจพี่น้องจ๋า ดีใจพ้อเห็ดละโงก
Oh là là.
มึงแล้วเอาไอโฟน แล้วไอโฟน 18 ถ่ายรูปส่งไปให้หมู่แล้วพี่น้อง หมู่เฮ็ดงานเพิ่นได้มานำกัน เห็ดได้ป่นได้เห็ดละโงกดอกเดียวก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ป้าบัดนี้สิย่างเอาเพลตู้
On fait le tour, oui.
เออ ตากฝนย่างอีกก่อนพี่น้องเด้อย่างอีกก่อนหาได้อันอีกจังหมู่เห็ดละโงกพออีเหลืองพี่น้อง อันนี้หาไปเรื่อยๆเดี๋ยวหาไปเรื่อยๆทางออกบ้านพี่น้อง หาไปเรื่อยๆพออีเหลืองได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะได้พอได้แกงอยู่อีเหลืองเมืองพี่หานแล้วไปพอเห็นมันปูพี่น้อง เห็นมันปู นี่สามอันไปผัดให้เมลานี่หมักอยู่เนาะพี่น้องเอาได้อยู่ดอกเนาะเล่มกินเอาเบิ่งพี่น้องแม่งเล่นมา <laughs> พี่น้องเพิ่นว่าย่านแมนอยู่ย่านอยู่พี่น้องโอ้ยบ่สวยปานใดพี่น้อง โอ้มีหนอนบ่เอาดอก เอาแม่งเล่นหมากินซะบ่เอาเห็ดน้ำหมากติดใจเห็ดน้ำหมากพี่น้อง เป็นปีแรกที่กินจุเทียนมันออกพร้อมเห็ดเผิงเอาแต่เห็ดเผิงเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ปีนี้เอากิน เพราะว่าหยังเห็ดเผิงออกบ่หลายก็เลยกินเนี่ยเห็ดน้ำหมากแซ่บคือหยังนี่พี่น้องอยู่ต่อแน่มากไกลๆข่อยก็นึกว่าตาเห็ดอันนั้นแหม่พี่น้องเห็ดต่อแหม่เห็ดนางร่มแหม่มาเบิ่งนี่แลนลูลูลูใส่ว่าพอแล้วเด้อเห็ดนางร่มเห็ดนางฟ้าอยู่ต่อมันนี้มาฮอดเอาไม้เคาะพี่น้องแข็งแข็งกือดื้อดังกึกกึกกึก <laughs> มาในพี่หานด้วยพ่ออีกตัวหนึ่งแล้วก็ลูลูลูใส่คือกันมาในมาแล้วเอาไม้มาเคาะเบิ่งแข็งกือดื้อพี่น้อง เฮ็ดยาสมุนไพรอาเสน่ห์เด้อนี่แข็งแข็งอย่างสีของแข็งยาดูถุงอาเสน่ห์เด้อเฮ็ดยาแต่พี่อาเสน่ห์มาเอาเด้อยาเจ้านี่แข็งกือดื้อมาพ่อเฮ็ดอันมันปูพี่น้องเฮ็ดมันปูกำลังสิออกน้อยๆบ่หลายได้บ้านข่อยมื้อไปเบิ่งห่างอยู่ห่างนะพี่น้องมาจากโปรตุเกสกิโลละ28ยูโรเขาขายแพงแพงเด้คันซื้อเขาเห็ดมันปูโอ๊ยกำลังสิออกเมลานี่เปิดเห็ดเพิงหวานพี่น้องขอเฮ็ดให้กินดูหลายวันนี้มักเห็ดมันปูเพราะว่าแนวของหายากนี่มักกินเนาะของหายากนี่มันมีหลายแล้วก็เปิดบ่พี่น้องนี่เห็ดมันปูทางออกเมียบ้านฝนก็ตกห้ำพี่น้องคนพ่อเนาะมึงนี่เห็ดเพิงหวานเออขอบคุณหลายๆค่ะ เจ้าที่เจ้าทางนู่นแหละพี่หานนะมือเดียวอ่ะพี่น้อง อันฝนตกเอาอันถุงใส่มือพี่น้อง เอาถุงใส่อ่ะมือบ่ให้เปียกมือเจ้าของย่างอ้อมทีบแล้วบ่ได้เก็บแล้วย่างหาให้ข่อยซื่อๆ เอออันนี้เห็ดเบียร์ เอเล่อยู่นี่พี่น้องพูนะ ซุ่มซุ่มเด้อพี่น้อง ซุ่ม แต่ก็บ่ออกหลายเนาะบ่คืออันป้าอันเยอรมันเพิ่นเนาะ ป้าแม่ดองหวีป้าเผื่อนเย้า ป้าอยู่ผู้นี่เพิ่นออกหลาย แต่ว่ามันก็ออกไปเรื่อยๆพี่น้อง เมื่อนี่ดอกหนึ่งพี่หาแล้ว หาไปถ่าพี่น้องจ้ะ ดีบ่ถ้าเบิ่งงัดทางงัดงัดทางงัดเออดีอยู่ อันมันบ่มีเห็ดอันนั่นเด้มันมีแต่เห็ดอัน พี่น้อง พี่น้องข่อยพ้อเห็ดตาโล เห็ดตาโลคือบ้านเฮาแหม่ เบิ่งนี่ คือมีอันเดียวนี่พี่น้องเบิ่งเห็ดตาโล กินได้บ่บ้านเฮานี่ นี่ ตามงงๆนี่ อันนี้คือเห็ดตาโล หรือว่าเห็ดแม่มด อ๋อเพิ่นว่าเห็ดแม่มดเนาะเป็นจังซี่เนาะเขาบ่เคยกินเนาะพี่น้องเห็นแต่เพิ่นเก็บ เป็นแต่แซ่บอยู่เนาะแต่บ่กล้ากิน เข้าบ้านแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ได้คือเก่าหมาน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 หยังหมานให้ซ้ำบะปีพี่น้อง <laughs> ดีใจที่ได้อันเห็ดละโงกพี่น้องจ้ามีหอดว่อในหมู่ข่อยไปน้ำกันเอาว่อว่อหากัน ขอบคุณทุกกำลังใจได้อพี่น้องเด้อขอบคุณที่กดติดตามขอบคุณที่ เข้ามาเบิงและขอบคุณที่ส่งกำลังใจให้พี่หานเด้อจ้าเด้อ บาทนี่ก็สิปะ ก็สิเข้าบ้านบ้านป้าบันนี้พี่น้องเข้าบ้านแล้วสิไปตัดผมให้พี่หานพร้อม ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อบ๊ายบาย <laughs> ไปแล้วขอบคุณเจอกันคลิปหน้าจ้าขอบคุณหลายๆ